ไม่อยากไปวัดเออหน้าด้าน อีคลิปที่แล้วก็พั่ม โดนปาดากับพั่ม หน้าห้องน้ำ เมื่อคืนก็ไม่ยอมอาบน้ำ ไอชาติหมา เหมือนอีหลังบ้าน อย่าให้หนูปวดท้องประจำเดือน อย่ามาใส่อารมณ์ใส่หนูอีก พี่น้องทะเลาะกันใช่ไหม ทะเลาะกันก็หน้าด้าน เชิญออกจากชีวิตเลยนะ ออกจากชีวิตซะ ถ้าโดนตบก็ให้บ้าบ้าขึ้น ทำทำตัวเองโตขนาดไหน อย่า อย่าให้หนูใส่อารมณ์ปวดท้อง เหมือนจะเมนมา จะไม่อาบใช่ไหม เมื่อคืนก็โดนด่า โง่เขา โง่เขา อย่าถ่ายเลยนะ ป๊อกอายเขา อายเหรอ?